ครับก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับ ต่อเนื่องจากการที่เราอ่านหนังสือภาษาไทย ภาษาพาทีป.3 บทที่ 3 เรื่อง ป่านี้มีคุณ ทีนี้ก็จะมี บทอ่านเสริม ตัวนี้ครับเป็นบทอ่านที่ให้ความรู้น่าสนใจนะครับ ครูก็จะมาพานักเรียนอ่านนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเรื่อง ป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกันครับ
ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบ อยู่ตามชายฝั่งทะเลบริเวณ ปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลนเพราะเป็น บริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทยอยู่แถบฝั่งทะเล ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันธุ์ไม้ ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู สะแหม และอื่นๆนะครับ ส่วนสัตว์ที่มีมากเช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน 1. เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะ ย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่น หอย ปู ส่วนสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่า ก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆ เหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง 2 เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ 3 เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่งมิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน 4 ช่วยกรองของเสียเช่น ขยะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้มิให้เสื่อมโทรม
ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องป่าชายเลน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ